<gasps> Look what is it? Look ดูดูดู พอดีข่อยเส้นตึง โอ้โห เบามากลองใช้ตัวแรกจะมาหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้ อาชาชาวเผ่าผีผีข้าทั้งคน วันนี้นะคะเราจะรีวิว panghu นะคะเจ้าเสือขี้เซา ดูสิมันช่างน่ารักจริงๆ ฮิฮิฮิข้างกองฉันกำลังยืดเส้นยืดสายอยู่ มันช่างสบายจริงๆ พอดีข่อยเส้นตึง มีทั้งหมด8กล่องนะคะทุกคนแต่ละกล่องนะคะนี่คือ ฉันงอนเธออยู่ ฉันกำลัง stretching เอ้ยอันนี้งอนเธออยู่ อันนี้ stretching อันนี้ ฉันไม่มีอะไรจะทำแล้ว ฉันจะตายแล้ว รอแป๊บ รอแป๊บ อันนี้เขาบอกว่ารอแป๊บ ฉันไม่รู้ฉันจะทำอะไรแล้ว ฉันนอนตายดีกว่า ไม่มีอะไรเรื่องของฉัน ฉันจะไม่ไปยุ่งกับใคร นะคะ นี่ค่ะนี้น่าจะเป็นหลับนะคะ ดูดิ ไม่มีตาเลย ตาหายไปเลยทุกคนดูดิ หลับมั้งแปลว่าอะไรอะเธอ
สบายสบาย alright everything alright.
ฉันกำลังนอนสบายๆอยู่ โอเค Will close your eyes. ไม่เอา อู้เจ้า panghu เจ้า panghu เฮ้ยทำไมเป็นตัวเล็กแปลกๆ ดูสิ น้องตัวเล็กมากเลยอ่ะ แกะน้องออกมาก่อนแล้วเราก็ปิดตานะคะ ให้ทุกคนดูก่อน นี่โชว์ถูกด้านไหมเนี่ย น่าจะถูกแล้วมั้ง โอ้โห เบามาก นี่เขาบอกว่าเป็นหูบอกเป็นหูแบบ นี่คือไม่มีเรื่องของฉัน ฉันกำลังนอนสบายชิวๆ
Wow.
ทุกคนดูดิ ทุกคนมันคิดว่าอย่างเงี้ยเนี่ยตูดอย่างเงี้ยรู้เลยแบบคิดว่าแข็งๆใช่ไหม แต่ว่ามันคือ มันนิ่มนุ่มนิ่มนิ่มด้วยอ่ะ มันมีความนุ่มนุ่มนิ่มนิ่มที่ตูดน้องอ่ะ ตรงข้างๆเนี้ยดูนะดูนะทุกคน เนี่ยน้องดูแบบมีนิ่มๆด้วย
Wow.
ทำไมมีตาอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าคือบอกว่าน้องนิ่มมาก แล้วก็ถ้าเราครอบกับตัวมันก็จะแข็งๆเขาจะคิดว่าหัวก็แข็งบีบไม่ค่อยได้ ทุกแต่ว่าขาก็บีบไม่ได้นะคะ มีแค่ ตรงแบบส่วน เอวเราที่บีบได้นะคะ panghu แบบยืดเส้นยืดสาย เช้ามานี้คอยไม่มีอะไรทำ ถ้าคอยทำอะไร คอยยืดเส้นสักหน่อยดีกว่า ดูสิตูดเหนียวมากเลย ไอ้จังเหม็นตูดนายนะ นะคะ จะมาดูตรงนี้กันเอาว่าถ้าโกรธ นี่ไงถ้าโกรธหน้าตาแบบนี้ ฟันโกรธ เธอหลังไปเลย อะไร อะไรจะผิดเลย นี่มันม้าลายที่ไหนเนี่ย เฮ้ยทุกคนตอนแรกคิดว่าเป็นอย่างนี้ แต่ที่จริงมันเป็นอย่างนี้แหละ มันคือท่าอะไรอะ
นอนผึ่งพุง
นอนผึ่งพุงที่จริงแบบคิดว่าอย่างเงี้ยก็คือตัวเรใช่ไหมทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยแต่ที่จริงมัน เล็ก ท่านพี่โกรธใครอยู่หรือ Look what is it Look do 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 What is this อุ้ยน่าจะเป็นตัวเรนะ นี่นะคะก็คือ ฉันมาทำอะไรที่นี่เหมือนท่านอนอัปเดต เฮ้ยพี่ สวัสดี ป๊าป๊าดูดิ What is this ความรู้สึกถึง ฉันชอบเรียนตัวเองฉันเมื่อย ฉันเมื่อยมากตอนนี้ ฉันรู้สึกเมื่อยจริงๆ ฉันชอบเรียนตัวเองมันอร่อย อยู่ตรงไหนดีลูกอยู่ตรงนี้กัน สองกล่องสุดท้ายตัวแรกจะมาหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้ ดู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  ฉันกับเธอละใจ คิวตี้ สองตัวนี้ยังไม่มีอะไรให้ยืนใช่ไหมให้น้องยืนตรงนี้ก็ไม่ได้ มาดูกล่องสุดท้ายตัวแรกนะตัวแรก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  ได้ขายได้แพงๆโอ้ยไม่ใช่ตัวแรกแน่เลยอ่ะหนูเดาว่าไม่น่าใช่ตัวแรก ตัวแรกคือ ไม่ใช่ตัวแรกค่ะมันมีนิว รอสักแป๊บนะพี่เคอรี่ได้โบ ดึงดึงลูก มันต่อยากจริงๆไอเรื่องพวกนี้
นั่งก็ได้
ไม่ได้เราจะทำความ ทดลองกับน้อง นี่ค่ะ Don't get up Don't get up Don't get up เฮ้ยมันเฟี้ยวอะค่ะทุกคน นี่นะคะก็คือเซตเสือโงเฮง
แปงหู
ฮะ
แปงหู
เป็นคู่นะคะทุกคน
เหมือนเล่าหูอ่ะ ร้องเพลงเราหูดิ
เราก็ไม่ได้อะไร เราไม่เป็น ก็อย่าลืมสามารถสั่งซื้อได้ที่ AKB Toy Store นะคะสรุปเราไม่ได้ตัวอะไรนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งกิ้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 งนะคะบ๊ายบาย